มีพี่น้องนะครับที่รับชมช่อง satangmedia หลายคนนะครับโทรมาบ้างคอมเมนต์มาบ้างกับคำถามที่สตางค์ตกใจบอกว่าจริงหรือไม่ลงทะเบียนบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ให้ครอบครัวละหนึ่งบัตรสตางค์ก็เอ๊ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปได้ข้อมูลมาจากไหนสตางค์ไม่ทราบนะครับสตางค์ก็เลยไปหาความชัดเจนมาให้นะครับปรากฏว่าไม่จริงนะคุณผู้ชมครับเอ่อการคัดเลือกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะครับสิ่งที่เปลี่ยนจากเดิมก็คือเมื่อก่อนเนี่ยจะดูรายได้ใช่ไหมว่าไม่เกิน หนึ่งแสน ต่อปีก็จะมีโอกาสได้รับสิทธิ์แต่ตอนนี้ก็คือว่าสิ่งที่เพิ่มมาเขาจะเอารายได้ครัวเรือนของเรานำมาพิจารณาด้วยนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะได้หรือไม่ได้นั้นนะครับอยู่ที่เงินในครัวเรือนนะครับซึ่งเดี๋ยวเกณฑ์เนี่ยเขาจะออกมาประกาศอีกทีจะมีการประชุมประมาณตุลาคมแต่ในเรื่องของว่าหนึ่งครอบครัวเนี่ยได้บัตรหนึ่งใบเนี่ยอันนี้ไม่จริงนะครับถ้าหากว่าครัวเรือนหรือว่าครอบครัวของคุณเนี่ยคุณสมบัติผ่านหมดเลยก็มีโอกาสได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอันเนี้ยสิ่งที่ดูเป็นหลักเนี่ยดูอะไรบ้างอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปสัญชาติไทยว่างงานหรือว่ามีรายได้ส่วนตัวไม่เกิน หนึ่งแสน ต่อปีไม่มีทรัพย์สินทางการเงินเกิน หนึ่งแสน บาทรวมถึงสลากออมสินสลากธกสพันธบัตรรัฐบาลหรือตราสารหนี้เนี่ยมีได้แต่ห้ามมีเกิน หนึ่งแสน และสุดท้ายก็คือว่ารายได้ต่อครัวเรือนเอามาพิจารณารวมกันเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวรอการประกาศจากทางรัฐบาลแบบเป็นทางการอีกทีสำหรับข่าวไหนที่คุณได้มานะครับไม่ว่าจะจริงหรือลือคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้ถ้าหากว่าข่าวไหนที่สตางค์คิดว่าเอ๊ะต้องตามความจริงให้คุณผู้ชมดูแล้วก็จะไปตามข่าวแล้วก็จะมาทำข่าวบอกคุณผู้ชมแบบนี้แหละว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงนะในการให้ครอบครัวละหนึ่งใบถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งนะครับและใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมให้สตางค์เช็คว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนลือคอมเมนต์ใต้ล่างสามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับและสตางค์จะไปตามข่าวมาให้เพื่อให้คุณสบายใจครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ